ค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพ เอาใหม่ค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการแข่งขันกีฬา SEA GAMES ครั้งที่ 33 เอาใหม่ได้ไหมอะ ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการแข่งขันกี อยู่ชลบุรีด้วยกัน
เข้ามาคัด
ตอนแรกก็ยังไม่ติด แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆฝึกฝนไปจนมาถึงจุดนี้ เป็นกีฬาที่แบบว่าแปลกแล้วเราก็ไม่รู้จัก เราก็เลยอยากมาลองเล่นดู ถ้าเปรียบเทียบสนามกลางแจ้งหรือ field hockey เงี้ยคือเขาเล่นเหมือนฟุตบอล 11 คน แต่ของเราก็จะเหมือนฟุตซอล เราแข่งเอเชียคัพอะมา 2 รอบ แล้วเราได้ทอง 2 รอบเลย
แล้วก็ qualify ไป World Cup มา เต็มที่แล้วก็เตรียมร่างกายกันพร้อมทุกคน
ช่วงนี้ก็ประมาณ 3 ชั่วโมง อย่างเมื่อเช้าเงี้ยก็จะเป็น weight ถ้าเป็นสำหรับหนูน่าจะเป็นช่วงจังหวะเรา delay กับคู่ต่อสู้ 1-1 กับคู่ต่อสู้ทีนี้เราก็ต้องคิดแล้วว่าเขาจะหลอกเรายังไง แล้วเราจะป้องกันเขายังไง ที่พี่พูดมาไม่มีอะไรเกี่ยวกับหนูเลยค่ะ
ก็สนิทกันค่ะ
ยุมหัว
พี่น้องแบบ
ยุมหัว
รักกันค่ะ ส่วนมากก็แบบว่าเป็น roommate กันอยู่ห้องด้วยกัน เวลาที่เราแบบเหนื่อยก็มีกลบ้าง
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนไปเป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกๆคนไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็แล้วแต่ แต่นักกีฬาทุกๆคนก็อยากได้กำลังใจจากพี่น้องชาวไทยเหมือนกัน ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีในการแข่งขันกีฬา SEA GAMES ครั้งที่ 33
ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนี้ค่ะ